ดีครับ
เกี่ยวเหนื่อยแล้วอ่ะ
สวัสดีครับ
เปลี่ยนมือ
มาร่วมกิจกรรมดีๆของอำเภอเราของหนองตะไก้เนาะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณนะ เอา เชิญครับเชิญนะครับ
มา
สวัสดีครับ
ครับ ไปที่
วันนี้เนี่ยถ่ายตั้งแต่ส้มตำลีลาแล้ว มาทนบนี่ไม่เคยลงจากเวทีเลยไม่ถ่ายบนเวทีได้หรือจำได้
เมื่อวานน่าจะไป
ครับไม่มีเกี่ยว
สาเล็ดด้วยนะ
ท่านอบต
คนเยอะมากสาเล็ด
ลุงสอน
ครับคืนเดินไม่ต่ำกว่า30,000 ศูนย์แบบวัวชนเหมือนในเมืองเลยเนาะ คือชนแบบอย่างนี้เลยนะ
ใครไม่มีเกี่ยว ยืมนายกก่อนก็ได้ครับ
นายกจำง่ายอยู่หรอกไม่แต่ที่ที่เหมาะคือหัวทำนบ หัวทำนบเหมาะ
ขอบคุณสจสมบัติศรีจันทร์รัตน์ครับ
ไม่โยกไปด้านใน ข้างในเนี่ยเปลี่ยนเป็นข้างในเพราะข้างในมีถนนล้อมรอบ
ขอบคุณ
ก็ปิดถนนตรงนั้นเลยแล้วก็เปิดเล่นข้างในเปิดให้คนเดินซื้อของขายข้างในเลย สวยผมไปดูมาแล้ว
ที่หัวทำนบ
ใช่ ไม่ต้องอยู่ข้างนอกอยู่ข้างในสองข้างเลย
แต่มันไม่ติดถนน24แต่ว่า จัด
ว่า
ปักธงเอาไว้แล้วนะครับ
หนองตะไก้ ดอนารางสะว่านสุขไปบูรณ์ คนเยอะ คนเยอะด้านนี้ยังไงก็มานี่หมด
ขอบคุณพี่น้องเราทุกหมู่บ้านทุกท่านทุกงานมาช่วยกัน
เดี๋ยว ศักยภาพ ศักยภาพอีกหลายอย่าง
แล้วสระมีไหมลูกใหญ่ๆแบบนี้
ก็อ่างใกล้ครับถ้าใช้อ่าง
อ๋อใช่ใช่
ใช้อ่างใกล้
แต่มัน อยู่ด้านใน
มันกว้างไป
ไม่มันอยู่ด้านใน
ครับพื้นที่
มันต้องเป็นถนนที่
แบบหัวทำนบ
หัวทำนบแล้วเราก็
นะครับคงจะเอาแค่นี้ก่อนนะครับที่เหลือนั้นเดี๋ยวจะให้รถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวก็ ส่งไปเลยนะครับ ด้วยกันตรงนี้ก็ประมาณ3
อาจารย์
มา
อาจารย์
ท่านนายอำเภอยัง
สบรสบร
ไม่ขึ้นมานะครับยังอยู่ในที่นาอยู่
ไม่ถ่ายแล้วเหรอ
จะถ่ายภาพ
เราให้ก็ถ่ายใครวะ
ลงมาดิ
ไปด้วย เดี๋ยวถ่ายนี่ก็ได้เดี๋ยว
เป็น คลิปเดียว
ขอบคุณพี่น้อง
วิดีโอนะพี่ไม่ใช่ภาพนะภาพถ่ายภาพถ่ายนะ
การมีส่วนร่วม
ขอภาพถ่ายหน่อย
ครับครับ
อยากได้ภาพนิ่งอ่ะ ขอถ่ายได้ไหมครับถ่ายหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
คุณนางถ่ายหน่อยให้คุณนางถ่าย
คุณนางถ่ายหน่อย
มาแล้วอย่าเพิ่งกลับนะครับ มาแล้วอย่าเพิ่งกลับ เดี๋ยวรอ รับประทานอาหารโดยเฉพาะส้มตำชนะเลิศของอำเภอนะครับ100 กว่าหมู่บ้าน
ใช้กำลังหน่อย
ที่หนึ่ง โดยมีผู้ใหญ่
เข้มแข็งหน่อย
จำลองเป็นคนตำเขาบอกว่าตำแซ่บแซ่บ ยังไม่ทันได้ชิมหรอกที่ชิมมันนี่ โอ้นี่ ใครชื่ออะไรครับ อนุภาพมัดดังดอน ผู้ใหญ่ตั๊กเอามาตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม บริจาคอนุภาพมัดดังดอน
นี่ไทยวิ่งข่าวนะนี่
อะไร100 บาท
กศนลง
มาช่วยสนับสนุนนะครับ จะให้
เติมน้ำเติมน้ำนี่ให้ติดข้าวเดี๋ยวไปนู่น
ใหญ่ โอ้
ไปมุมพลังใหญ่แล้วขึ้นใหญ่เลยไป
วันนี้คุณหวยลุงฝนกันมาเลย
กศนเชิญครับ
เอามาเลยย้ายมา
คนเละคนเละเทงก๊อบก๊อบ
นางเอกลิเกเนี่ย
เมื่อวันที่งานกฐินก็วัด
นางเอก
หัวอ่างเธอได้ถ่ายตอนที่ เขาถวายไอ้นั่นไหมประเคนใบถวายที่อ่ะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคเดี๋ยวอันนั้นให้ยายได้เด้อ
ครับ
ขวัญเลื่อนควบพี่ไม้อยู่เป็นเพื่อนกันแล้ว
อ๋อครับแต่บางทีมันอยู่ผมใช้วันนั้นผมใช้กล้องสองตัวครับพอดีเอากล้องของเพื่อนไปถ่ายด้วยครับ
แน่ นั่นเด้เดี๋ยว
มันอาจจะอยู่ในกล้องเพื่อนของคู่หนึ่งนะผมเอาของคู่หนึ่งมาถ่าย
เจ้าของภาพเขาอยากได้
ครับมันอยู่ในกล้องของคู่
ครับ
เดี๋ยว
หนึ่งด้วย
ขอบคุณคุณสมนิตพวกพิมายนะครับมาร่วม
จะเอาไป ติดป้ายการโรงเรียนเด้อ โอเคค่ะ
ครับครับ
สนับสนุนเกี่ยววันพ่อ100
ขอบคุณค่ะ
บาทนะครับคุณอนุภาพมัตตังดอนอีก100
ไปติดป้ายก็วัดโรงเรียน
บาท ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เอาเข้มแข็งหน่อยเข้มแข็งหน่อยครับ
โอ้ยายอุตส่าห์มาเป็นกำลังใจวันนี้เขาเกี่ยว วิ่งก่อนนะครับ ที่เหลือจากนั้นก็จะให้รถเกี่ยวเพราะว่า ปัจจุบันนี้ก็ให้ทันสถานการณ์ให้ทันเหตุการณ์นะครับ โดย ไม่เอาคนเกี่ยว
ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย พนมหรือปุ๋ย
เพราะ
ชื่อเล่นชื่อปุ๋ยในตำบลหนองไก้ไม่ได้อยู่ตรงนู้นเลยนะ
คุยกับท่านก่อน เต็มที่เต็มที่มันชุกระหุกด้วยภารกิจหลายอย่าง เรื่องวัดสวนมาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย มันติดต่อกันแล้วก็หนังสือ
นี่ค่ะ วันนี้นะคะเรามาเกี่ยวข้าวนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ข้าวแบบดีมากเลยนะ
นี่ค่ะ นาพ่อหนูเองค่ะ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
ไปเยอะตะกบไปเยอะไป
เร็วเร็วเดิน
ด้วยกันนะครับ